สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของยุยเองยุยจะมาสอนการเข้าเกม Stardew Valley ใน Mod Co-op นะคะ อย่างแรกที่เราต้องมีเลยก็คือ เราต้องไปโหลด เจ้าตัวนี้มา เดี๋ยวยุยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะคะ ให้เราโหลดตรงนี้นะ ดาวน์โหลดตรงสีเขียวๆตรงนี้ โอเค เรากดเข้าไป เดี๋ยวกดให้ดูเลย นี่ แล้วพอมันเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ ให้เราโหลดอันนี้อันแรกเลย นี่นะ กดโหลดตรงนี้ ตรงที่มีเครื่องหมายถูกสีเขียวตรงนี้นะคะ โอเค ส่วนตัวที่2ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิม นี่นะ SMAPI ตัวนี้ ให้เราเลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่า 1.1.1 และให้เราเลือกตัวนี้ ตัวนี้นะ ตัวเดียว โอเค มันจะมีลงมาข้างล่าง มันจะมีอะไรเยอะแยะมากมาย แต่เราเลือกอันนี้ง่ายๆ โอเค ดาวน์โหลดตัวนี้นะ พอเราดาวน์โหลดมาได้แล้วเนี่ย ยูดาวน์โหลดให้ดูเลยไหม รู้สึกว่ายูจะเก็บไว้2โฟลเดอร์ แล้วโหลดมาแล้วเนี่ย เราจะได้ตัวนี้ เดี๋ยวลากออกมาไว้ข้างนอกก่อน ตัวนี้แล้วก็ Multiplye ตัวนี้ นี่นะ เดี๋ยวเข้าให้ดูก่อน จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ 2 ตัว เรามาเริ่มทำการ ยูล็อกไอ้นี่ไว้นี่หว่า คือไม่สามารถเลื่อนไปตรงอื่นได้ไง พอเราเลื่อนมาตรงนี้ปุ๊บ แม่งจะเด้งกลับเข้ามาที่เดิม ฉะนั้นเราคลิกขวาที่นี่ แล้วก็แตกไฟล์ เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มา อ่ะ แตก2อันเลย ปุ๊บ เราจะได้2โฟลเดอร์มา โฟลเดอร์นี้กับโฟลเดอร์นี้นะคะ โอเค ปิดไปก่อน จากนั้นให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์เกม Stardew ผู้ชมลงไว้ไหนก็ที่นั่นเลย สำหรับใครที่ไม่รู้ก็ว่าลืมว่าเราลงเกมไว้ไหน เราเข้าไปที่คลังเกมแล้วไปที่เกม Stardew อยู่ไหนวะ นี่ให้เราคลิกขวาที่เกมนะคะ แล้วก็ลบเนื้อหาภายในเครื่อง ไม่ใช่คุณสมบัติ แล้วก็เปิดหาไฟล์ในเกม แล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง นี่ประมาณนี้ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมา โอเค พอเราเด้งมาหน้านี้แล้วเนี่ย ให้เราเข้าไปที่ อันนี้ปิดไปก่อนนะ อันนี้ก็ปิดไปด้วย เอาปิดไปแล้ว ไม่เป็นไร เราจำได้ว่าเราลงไว้ไหน นี่ โฟลเดอร์ Stardew แล้วให้เราเข้าไปที่ตัวนี้ก่อนนะ นี่ SMP เอ้ย SMAPI 1.1.1 ให้เราเข้ามาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวย่อหน่อย โอเค อันนี้โฟลเดอร์ Stardew นะ ข้างหน้าเลย เข้ามาอันแรกเลย ไม่ต้องไปไหน ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ Windows ของ โฟลเดอร์นี้นะ เข้าไป เราจะเจอคำว่าพวกนี้ให้เรา Copy มา ลากใส่ไปเลยนะ โฟลเดอร์หน้าแรก กดไป เรียบร้อยนะคะ มันจะขึ้นเจ้าตัวนี้มา แต่อย่าเพิ่งเข้าเกมนะ เราต้องปิดอันนี้ไปแล้วเราเปิด Stardew Valley MP ขึ้นมาโฟลเดอร์นี้ แล้วเราก็จะเจอเจ้าโปรแกรมนี้มากมาย ให้เรา มาที่โฟลเดอร์ของเกม Stardew นะคะ แล้วเราเข้าไปที่ mod ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วให้เราเนี่ย ลากเจ้าโฟลเดอร์เนี่ย เห็นไหม ที่ยูใส่ลงไป ลากมันเข้าไปเลย พอแตกไฟล์อันนี้มาปุ๊บ ลากเข้าไปเลยในโฟลเดอร์ mod จะเข้าไป โฟลเดอร์ mod นะ โอเคนะ Stardew Valley MP เข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ของ mod ส่วน SMAPI 1.1.1 เนี่ย ให้เราคลิกดับเบิลคลิกเข้าไปจะเจอมากมาย เราเอาแค่ เข้าไปในไฟล์ Windows แล้วเลือกตัวนี้ ลากเข้ามาลงตรงนี้ โอเคนะคะ ไม่งงนะ ถ้าใครงงก็ค่อยๆย้อนกลับไปดูแล้วก็pause คลิปไว้แล้วค่อยทำตามทีละขั้นตอน โอเค เดี๋ยวยุ้ยขอคัดคลิปสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเจอกับพี่น้ำในการเข้านะคะ ตรงนี้เราต้อง ให้เพื่อนเข้ามาจอย โอเค
โอเคยัง
กำลังเข้า โอเค เลือกตัวละคร
เอ้าแอบเอง
ที่ host port 24644นะ โอเค รอละ
รอแล้วใช่ไหม
อือฮึ
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ได้ได้ได้
มันต้องรอให้พี่กดก่อนใช่ไหม
ใช่ พี่น้ำอยู่หน้าโหลดแล้วบอกอยู่อ่ะ หน้าโหลดสีดำอ่ะ
โอเค โอเคครับผมก็ นะฮะตอนนี้ host ได้มาแล้วนะครับบอกให้เรากดสักทีรอนานแล้วนะฮะแล้วก็กดไปเลยนะครับผม นี่ครับผมเวลาถ้าเกิดจอยได้นะครับมันจะขึ้นหน้าโหลดแล้วเป็นจอดำตอนนี้ก็แค่รอ host เขากดสตาร์ทเกม
โอเค ตอนนี้ ที่หน้าของโน้ตของยุยนะคะ มันจะมีขึ้นชื่อพี่น้ำขึ้นมาแล้วว่า เอ้ย พี่น้ำพร้อมแล้วเว้ยมึงกดสักที โอเค ไป
เออ โอเค
เราก็กด start พอมีชื่อพี่น้ำขึ้นมาเรากด start ปุ๊บ แต่เราเข้ามาในบ้านเราจะไม่เห็นใครนอกจากตัวเรา เพราะเป็นบ้านของเรา พอเราออกมาเราก็จะเจอกับคลินที่เอาบูปรินมาให้ ไม่ใช่ เนี่ยเราสามารถเล่นได้นะ
โอแต่ part ที่แล้วนี่
เอาเมาส์ไปชี้ที่ตัวละครก็จะไปมีชื่อของเพื่อนเราขึ้นมา มานี้
โอแต่ part ที่
สำหรับใครที่จอยไม่ได้นะคะ อันนี้บอกไว้เลยนะสำหรับ host ต้องดูไว้นะ คือคนจอยไม่ต้องดู host อย่างเดียวนะคะสำหรับ เดี๋ยวยุยออกก่อนแล้วกันนะพี่น้ำ
จ้ะ
เดี๋ยวเราค่อยเข้ามา โอเค เดี๋ยวออกก่อน สำหรับ host นะคะเฮ้ยไอ้นี่เด้งออกมาละ ก็คือเราต้องปิด firewall ถ้าเราไม่ปิดเนี่ย เราจะไม่สามารถจอยได้ วิธีการปิดนะคะ ให้เข้าไปที่ Start ของ Windows 7 นะ Windows อื่นไม่รู้ เพราะยุยใช้ Windows 7 ก็เข้าไปที่ Control Panel นะคะ เสร็จแล้วให้เลือกอันนี้ อันแรกแล้วก็เข้าไปที่ Windows Firewall ตรงนี้นะ แล้วก็ให้เลือกอันนี้นะคะ To Windows Firewall on or off ส่วนใครเข้ามาเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็น yes yes อยู่อย่างนี้ แล้วหน้านี้ก็จะเป็นสีเขียวทั้งหมด ให้เราเข้ามาปิดก่อน ให้กดไปที่ to off Windows Firewall แล้วกดโอเคไป สำหรับคนที่จอยนะคะ ไม่ต้องทำอะไร อันนี้สำหรับ host เท่านั้น ส่วนพอเล่นเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากลับไปเปิดไว้เหมือนเดิม เพราะ Windows Firewall เนี่ยมันเป็นการ ที่เราเปิดไว้เนี่ยมันเป็นระบบป้องกันพวกไวรัส พวกเจาะเข้ามา สำหรับใครที่ชอบโหลดบิตโหลดอะไรแบบเนี้ย ก่อนโหลดเปิดไว้ด้วยนะ <laughs> นี่เตือนไม่งั้นจะโดนไวรัสโจดจันที่เจาะเข้าระบบมาแล้วจะยุ่งนะคะ ไวรัสโจดจันเป็นไวรัสที่แก้ได้ยากมากๆ ต้องล้างเครื่องอย่างเดียวมันถึงจะหลุดออกไปอ่ะ เพราะฉะนั้น เล่นเสร็จ แล้วเปิด พอจะเล่นอีกทีปิด โอเคนะคะ ก็สำหรับ การสอนก็มีเท่านี้เนาะพี่น้ำ
ใช่ครับ
อย่าลืมนะ ปิด firewall ถ้าสำหรับคนที่เข้าไม่ได้ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วย ส่วนใครที่เป็นอะไรนะ เป็นคนจอยนะคะ สามารถกดเข้าไปดู ลิงก์ของพี่น้ำจะยุยจะทิ้งไว้ใต้ description ลงไปกดกันได้เลย โอเค บ๊ายบาย